แล้วก็สวัสดีครับเกมรายการพิเชษเคยวันนี้เรามาอยู่กับผู้ช่วยแล้วครับเอ้
เย้อย่าตีผู้ช่วยนะ
ย วันนี้ผมคือมิสเตอร์บีส
ตี
<laughs> วันนี้เราอยู่ในโลกโปเกมอน แล้วข้างล่างนั่นมันคือโปเกมอนใช่ไหม
แล้วข้างหน้าก็มีไก่ต๊อกไก่ต๊อก
ไม่ใช่ไก่ต๊อก
เฮ้ยมันฝัก
มันคือไก่เฮ้ยมันนก
ฝัก
เราอยู่ในโลกโปเกมอน
มันฝักนี่
ใช่ผมจะเป็นนักเทรนเนอร์โปเกมอน นักปราบโปเกมอนไม่ใช่ผมจะเป็นคนจับโปเกมอนถึงผมอาจจะเคยดูโปเกมอนนิดหน่อย
เออโอเคโอเคโอเค ใช่
อาจจะไม่รู้จักทุกตัวนะ <laughs> ถ้าใครรู้จักตัวไหนก็บอกผมบ้างนะ ผมจะได้รู้แต่คือตัวไหนชื่ออะไรมั่ง ทำอะไรเนี่ยเราไม่รู้ยังไม่เลยเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยจมน้ำเลย
ไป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  เล่นนี่มันตัวอย่างอยากรู้มันเลยอ่ะ
อุ้ยไก่ต๊อกไก่ต๊อกระวังมันจีกไก่ต๊อกไก่ต๊อกไก่
มันมีร้อนร้อน มัน อะไรเนี่ยไปไหนแล้ว
ไก่ต๊อกแล้วก็กลายเป็น
น่ารักจังเลยทุกคนมันชื่อตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยไก่ต๊อก
มันชื่ออะไรอ่ะ
ไก่ป๊อป
มันเนี่ย
ไก่ป๊อปไก่
มัน S
น่ากินจัง เลย
R O M W
น้ำลายไหล
แต่กินมันดิเดี๋ยวก็โดนจิกหรอก
น้ำลายไหล ไก่ต๊อก
เอ้ยเรียบร้อยโดนจิกแล้ว
ไก่ต๊อกไก่ต๊อกไก่ต๊อกจิก
โดนไล่โดนไล่บอกแล้วมันโมโห
ทุกคนผมโดนไก่ต๊อกจิกตูด
มันชื่ออย่างนั้นจริงเหรอ เฮ้ยเราเจอเฮ้ยเราเจอ
ไม่รู้เลยว่าไก่
ตกใจนึกว่าโปเกมอน
ช้าใช่ไหมเดี๋ยวของในหมู่บ้านหมดเลยสนใจ
นี่มันหมู่บ้านเทรนเนอร์ใช่ไหมเฮ้ยหนูแฮมสเตอร์
แต่เราก็โชคดีนะ
ยิ้มยิ้มยิ้มอะแชะแชะปะ
ดี ดี
เออเชียร์ฟันสวยฟันสวยฟันสวย
อย่านะคุณเดี๋ยวผมขอฟาร์มเองเดี๋ยวคุณไป
เออไม่เอาไม่เอาผมขอ
ไม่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  no no
เฮ้ย
no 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 ตัวอะไรเนี่ย มาดูนี่มาดูนี่
ตัวอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยผมโดนตีเอ
มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
อสงสัยไปมองหน้ามันบ่อย
โอ้
ช่วยด้วย
ยอุ้ย
ผม
อุ้ยถ้วยมันถ้วยมัน
ตัวมันคือตัวอะไรไหนไหน
ถ้วยมัน
มันมีตัวมันในเลยเหรอ
อุ้ย save ก่อน
หรือมันมีอยู่เนี่ย
save ก่อนดีไหม
ผมอาจจะเคยดูนิดหน่อยเกมอนอะนะ
อุ้ยบ้านเหล็ก บ้านเหล็กอ่ะใครช้าเสร็จโจรเด้อ
เคยเล่นเกมเกมอนอยู่แต่ไม่เล่นนานนะครับ
โอ้มีเหล็กด้วย
เคยเล่นอยู่นะแต่ไม่รู้จักตัวหรอกนะ
เฮ้ยมีเหล็กมีที่ขุดเหล็กมีดาบด้วยอ่ะ
อันนี้คือตัวไอ้ยัง อะไรเนี่ย
อุ้ยเนี่ย
ผม เฮ้ยคุณมาสนใจตัวนี้ก่อนได้ไหม
ช่างมันผม
เฮ้ย
ของเล
เฮ้ยผมนี่ผู้ช่วย
ฮะ
ผมเจอ ใครไม่รู้เขาขายอะไรก็ไม่รู้มันเป็นเกี่ยวกับโปเกมอนอะ
เดี๋ยวมันมีเจออีกหลังเจออีกหลัง
ถ้าให้ผมรู้เนี่ยมันคือตาใช่ไหม
โอ้ยมีประตูนรกด้วย
มีโทเค็นด้วยเหรออะไรมันคือเหรียญ
มีทองด้วย
โกผมจะเรียกว่าเหรียญทองไปแล้วกันนะ ใครรู้จักบ้างนะมันคืออะไรไม่รู้นะ
คุณมานี่มาผมเอาของมา
ผมก็ อันไหนอ่ะอ๋อนี่
เดี๋ยว มาเลยมาที่
โอ้ยอยู่นี่แหละสถานที่นี่
ไม่ใช่ค่ะอันอีกอันหนึ่งข้างหลังสุดเลย
โอเคโอเคโอ้โห
ผมฟ้าบอกแล้วหมู่บ้านที่ใช้เหล็กอ่ะ
โอ้โหก็ควรเปิดไว้ให้ผมไม่ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตใส่
ไม่เดี๋ยวขายอะไรขายอะไรขายไป
จุกก่อน มาเลยมา
มา เขาขายดาบอ่ะ
มาเอามา เร็วจุ๊จุ๊
เฮ้ยไม่ใช่กา ไอ้แถวนี้โปเกมอนดุจังเลยอะ
เฮ้ยโปเกมอนต้องมีไข่โปเกมอนจับโปเกมอน หรือเปล่า ต้องมีที่จับโปเกมอน นี่แน่ ฮ่าฮ่า
เอาของผมได้ไหม
อ๋อผมกำลังพูดเดี๋ยว ผมกำลังรอคุณ ผมคิดว่าคุณมาแล้วคุณไม่ก็ไม่บอกเลยผมกำลังโยนทิ้งไง
ผมมองหน้าคนตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วมีอะไรมั่งอ่ะ
มีดาบอีกมาดาบ
อืม
เป็นไงนะอย่าพึ่ง
นี่จะฆ่าสิ่งน่ารักไม่ได้นะ
เจ้า
นี่เราจะมาฆ่าเกมอนใช่ไหมเนี่ยแล้วคุณให้ดาบผม อะไร
อ่ะคนละอัน
อ๋อโอเคโอเค มันจะมืดแล้วนี่นะมันมืดกว่าอย่างเลยอ่ะ
ไปนอนก่อนไหม ไป
โอเคโอเคโอเค
นี่เว้ยบ้านหลังนี้ใหญ่ต้องมีของเลย
อันนี้มาเป็นโจรแล้วแหละ มันอันนี้ส่งโจรแล้วเว้ย
เฮ้ยอันเล็กหรือเปล่า
นี่เรา มาแค่
เล่นมาค้ามาตั้งนานแล้ว
นักจับโปเกมอนธรรมดาหนึ่งคนนะ
เล่นมาค้ามาตั้งนานแล้วนี่คืออะไร
ไหน
คือเหล็กเหรอหรือว่า
อ๋อไม่มันไม่ใช่เหล็ก คุณโดนหลอกก็แหละเหมือนผมเลย คุณโดนตั้งแต่แรกแล้ว
ไปนอนก่อน
มองไงมันเหล็ก
เว้ยดีมากเลย ฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยแปลกๆปิกาจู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 
เฮ้ย
ปิกาจูหน่อย
ปิกาจู
ปิกาจู
มันจะกัดเราไหมอะ
มันไม่กัดหรอกเพราะว่าปิกาจูเป็นตัวเทพเลยนะเว้ยต้องจับปิกาจูแล้วแหละไปนอนก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรด้วยสีฟ้าฟ้า
มันพ่นน้ำลายใส่
รู้ได้ไงอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ลองกดสิ
นี่
หรือว่ามันเพิ่มพลังอะไรหรือเปล่า
ดู เฮ้ย
ว่าเพิ่มเลือดเหรออะไร
อะไรอ่ะ
กดได้ไหม
กดไม่ได้
ทำอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อาถรรพ์คุณอย่าไปจับอาถรรพ์
มันคือเครื่องบูชาเอ้ยมันคือ checkpoint เปล่า
คุณ นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
มันคือสถานที่ checkpoint เปล่า
ถอยถอยถอย
เฮ้ยไปทำอะไรเขา
เขาโมโหเราด้วยเขามีที่โมโหเลยนอนเร็วนอนเร็ว
อันนี้คุณเพิ่งรู้เองเหรอ
เรานอนรอ
นี่คุณสามารถปลุกเขาได้
ฮอวิว
เขาทรมาน NPC อ่ะ
เร็วเร็ว ABC นั่งรออยู่เนี่ย
เฮ้ยดังมาถึงบ้านผมเลยเนี่ย
โอ้ธรรมดา
ไม่ใช่บ้านของเราเนี่ยมันบ้าน
ธรรมดาธรรมดา
คนอื่นนี่หว่า ทำไมบ้านตัวเองเลย
โอ้ยอยากฆ่าอยากรู้อ่ะเป็นความคนที่สงสัยอ่ะ
เออ
What
เฮ้ย
is
ออกไปก่อน
โอ้ ที่มันกัด
ไม่ใช่กัดผม
มันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมันอย่าบอกนะบอสอ่ะอ๋อไก่ต๊อก
มันเหมือนจะเป็นเฮ้ยผลไม้เปล่าผลไม้บุฟฟี่
ไก่ต๊อก โอ้ไก่ต๊อก
ไอ้ไก่บินนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
มันคือนกตกไก่บินไม่ได้
มันทำอะไรได้บ้างไม่มีประโยชน์เลยไม่ต้องเกิดมาดีกว่านะ
เฮ้ยนี่ เอ๊ะ
เฮ้ยไก่ตอบ
มันจะมี ตรงนี้ตีได้ปะ
ขออนุญาตหน่อยนะ อนุญาตอนุญาต
มันต้องทำยังไงเอาอะไรมาเกี่ยวคุณจะฆ่ามันเหรอ
อนุญาตอนุญาต
เอาละเออเฮ้ยคุณจะฆ่าเกินมันอนารักไม่ได้ ผมคิดว่าจะตามนี่แหละ
ดีนะที่เราแอบใช้
โอ้ย
คาถานารูโตะดีกว่าเฮ้ยไก่ต๊อกเหรอ
เฮ้ย มันคือที่เกิดโปเกมอนเหรอเฮ้ยมันบินมาโอ้ยโอ้ยมันบินแบบมันบินไปแล้วอ่ะโอ้ยช่วยผมด้วยผมโดนกัด
มัน มันช่วยผมช่วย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 
มันเล่นจิกผมเฮ้ย
โอ้ยได้โอ้ยไม่น่ามันก็เป็นไก่นะ
ก็มันเป็นนกอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงตามมันเป็นนกนะ
มาเลยจ้าใจออกไปตามไหม
ข้างบนเหมือนจะเป็นผลไม้
โอ้ยตัวอะไรนี่
ผลบอม <laughs> ไม่ใช่
ไม่อยากรู้อ่ะขนาดไก่มันยังฆ่าได้เนื้อเลย
เฮ้ยคุณจะทำไม่ได้คุณเป็นนักสังหารไม่ได้
อยากรู้อ่ะ
ป่าเถื่อนยังเลยอ่ะน้องน่าจะตาย
ถ้าอยากย้อนกลับมาหรือตอนที่ผมตีไก่คุณก็ตี อ่าฮะ
เรามาแค่มาขโมยไม่ใช่เรามาแค่มาผล มาพิทักษ์ให้
รับผิดชอบ
มาช่วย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 ผมว่า
ผิดชอบเราสิเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นเด็กน้อย เจ้าอยากเป็นนักจับโปเกมอนเปล่าโอ้ไม่ไปไหนได้ไหม วนสถานจะชวนเข้าไปด้วย
อยู่นี่ข้างล่าง
มาเรามาเอาเสบียงกันดีกว่า
เดี๋ยวนะไม่ได้อยากทำอะไรหรอก
มันต้องมีโปเกมอนในตำนานหรือเปล่า
ก็ไม่ได้อยากฆ่าอะไรหรอกนะ ปกติ
อะไรอ่ะไม่อยากฆ่าอะไรนะ
ผมฆ่าไก่อ่ะ
โอเค